โรงงานน้ำตาลแบ่งเป็นกี่เขตพี่น้องชาวไร่อ้อยทราบหรือไม่ตนเองอยู่ในเขตพื้นที่ใดมีโรงงานไหนกันบ้าง เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมมีข่าวสารน่ารู้นะครับมาแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้รับทราบกันนะครับซึ่งมีหลายๆท่านด้วยกันนะครับยังไม่รู้นะครับว่าตนเองอยู่เขตพื้นที่ใดนะครับและมีโรงงานน้ำตาลไหนกันบ้างที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตนเองนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจึงได้สรุปนะครับในส่วนของเขตพื้นที่โรงงานน้ำตาลนะครับแบ่งเป็นกี่เขตด้วยกันนะครับและพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ใดนะครับมีกี่โรงงานน้ำตาลนะครับที่สามารถนะครับนำส่งอ้อยนะครับหรือผลผลิตของเรานะครับให้กับทางโรงงานน้ำตาลได้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ